Good morning นะคะ Good morning Bangkok สวัสดีทุกคนตอนเช้านะคะ มาช้าแต่ก็มานะคะ โอ้ย อีไบโพลาร์ อีไบประสาท อีบ้าหมู มึงตายแล้วยัง มึงตายหรือมึงยังฮะ มึงคือขึ้นเรื่องแท้ คุณหมอคะ สงสัยยานี่จะเอาไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าคนไข้ดื้อด้านค่ะ คนไข้หยาบมึนนะคะ คนไข้ดื้อยา ดื้อตีนค่ะ ดื้อมือ ดื้อตีนเนาะ เออ ยาซื่อๆ นี่คือสิเอาบ่ไหวดอก ออกมาอีกติละอีควาย มึงอย่าเพิ่งเบิดพาวเวอร์ มึงอย่าเพิ่งเบิดพลัง ออกมาอีก อีสันดาน อีไบโพลาร์ อีประสาท อีบ้าหมู เฮ้ย บ้ามึงขึ้นคักเนาะ หางวันศีลฟาด มึงบอกอีควาย มึงอย่าเพิ่งแผ่วเด้อ ตราบใดที่มึงยังบ่ตาย พวกกูบ่หยุดนะ กูสิบอกให้นะ อีสันดาน ออกมาอีกคักๆ อีควาย พฤติกรรมมึงอะนะ กูสิบอกให้ มึงอย่าเก่งแต่ใน กูบ่ปล่อยมึงไว้แน่นอน พฤติกรรมแบบนี้นะ เรื่องนี้ต้องถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะ อีสันดานนะ เออ มึงเก่งเลย มึงเก่งไป มึงเก่งได้ มึงเก่งไป เก่ง เก่งยกตีนอยู่ในเฮือนเจ้าของเนาะ อยู่ในสุสานมึงนะ กูบอกมึงเด้อ มึงออกไปข้างนอก มึงระวังมึงเจอตีนเขานะ บ่แม่นแค่สองตีนนะอีควาย เก่งเข้าไป เห่าเข้าไปในสุสานมึงนั่น เก่งเข้าไป ยกตีน เออ ขนโคตรขนเสื้อมึงพุ้นมายกใส่ตีนอีก โทรศัพท์นั่น อีควาย ฮะ ออกโทรศัพท์นั่น มึงอย่าลบคลิปเด้อ บ่ลบเขาก็มีหวา เอาไว้ให้ลูกมึงเบิ่ง เอาไปไว้ให้หมู่ให้หยังลูกมึงเบิ่ง ยามมันไปโรงเรียนพุ้น อีควาย ยามมันออกไปใหญ่ขึ้นใหญ่เข้าสู่สังคมพุ้น อีสันดาน เอาไปครูเพิ่นเบิ่งนำ อีสาดหมา ฮะ อีลูกพ่อแม่บ่สั่งสอน อีถ่อย อีถุน อีไพร่ ฮะ หมาสีโคตรพ่อโคตรแม่ มึงบ่บอกบ่สอนเนาะ อีควายเอ้ย บักโตผู้คือกันเด้อ บักเหี้ยนั่น บักเหี้ยนั่นเก่ง เก่งแต่มุดในรูหี สอย คันมึงเป็นคนนะ มึงอย่ามาใส่ว่ามึงเป็นคนไทยหรือเป็นคน คันมึงเป็นคน มึงมีจิตสำนึก มึงสิบ่ให้มันออกมาแบบนี้ บักควาย ฮะ ซุมสาดหมา บ่แปลกใจที่ซื้ออยู่นำกันได้เนาะ ให้มึงดิ้น ให้มึงดิ้นตาย ให้มึงออกมา ให้มึงแก้ฮอดสิ้นนั่นพุ้น ให้คนเบิ่ง อีสันดาน ฮะ อีคก บ่มีผู้ใดเขางึดมึง เขาสมเพชมึง มึงเป็นตัวตลกของโซเชียล มึงได้ยินบ่ ตอนนี้นะ มึงออกมาอีกเด้อ มึงอย่าเพิ่งแผ่ว อีสันดาน มึงเก่งแต่ยกตีนมึงอยู่ในเฮือนมึง ในสุสานมึงนะ อีสันดาน ในสุสานผี มึงออกไป มึงระวังเด้อ มึงเจอหลายตีนนำนะ กูสิบอกให้ มึงยกดีๆ อีสันดาน มึงถุยลงดีๆ น้ำลายอะ มึงออกไปข้างนอก มึงสิเจอหลายตีน แล้วเขาสิถ่มน้ำลายถุยใส่หน้ามึงนำ อีควาย มึงเฮ็ดจั่งใดมึงสิได้แบบนั้นคืน กูสิบอกให้ ให้มึงจุดหลายๆ ธูปนะ มึงจุด มึงไปขนมาจุดอีก เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าผลสุดท้ายมึงก็ดมเอา อีสันดาน โตมึงดมเอา ลูกมึงเอา ผัวมึงเอา มึงเห็นบ่ลูกมึงว่าแล่นดมเอาเมื่อวานนี่ นั่นล่ะเขาเอิ้นกรรมนำสนอง มึงอย่ามาถามว่าเป็นหยังเขาคือไปด่ามึง มึงรู้จักพลังโซเชียลไป อีสันดานนะ มึงรู้จักโลกของออนไลน์ โลกโซเชียลบ่ นั่นล่ะคือผลตอบรับ เขาซังมึง อีสันดาน ปากมึงหมา มึงไปหาด่าพ่อด่าแม่คนนั่นล่ะ สิ่ง แล้วบัดทีนี้เขาเป็นอวตาร เขามีสิทธิ์สิไปด่ามึงได้ อีสันดาน มึงสิไปจับไผล่ะบัดนี้ มึงสิไปเฮ็ดไผล่ะบัดนี้ ผลสุดท้ายก็มึงเป็นบ้าอีก เออ ให้มึงออกมาอีกเด้อ มึงอย่าเพิ่งแผ่ว เป็นจั่งใดล่ะ คลิปมื้อเช้านั่งสแต็กตำบักหุ่งคือเป็นตาบ่แซ่บคักแท้ ฮะ อีสันดาน นั่นล่ะเขาเอิ้นคนหวานอมขมกลืนน่ะ ฮะ สูหนีหยังบ่ สูหนีหยัง สูหนีได้ สูหนีเวรหนีกรรมหนีความเป็นจริงบ่ได้เด้อ มึงรู้จักไปพลังโซเชียลมันเป็นแบบใด เขาสิเล่นมึงทุกวิถีทาง มึงเข้าใจยัง อีสันดาน ให้มึงเก่งไป มึงอย่าลืมว่าลูกมึงมันสิใหญ่ไปข้างหน้าเด้อ นับแต่มื้อสูสิอยู่ยากไป กูสิบอกให้นะ ไปอยู่บ้านเมืองเพิ่นก็เฮ็ด อันบ่เข้าหมู่เข้าพวก อีสันดาน เอ้ย อีกาลิกินี อีโตจัญไร พวกโตซวย อันยามมึงตายน่ะ มึงอย่าให้พระให้เจ้าไปเอามึงมาเผาเด้อ อีสันดาน ซุมเผากันเองเลย ซุมสัตว์ ซุมหมา ฮะ ซุมซั่วฟากหมา เฮ็ดดีๆ เฮ็ดคักๆ เฮ็ดลงไป เรื่องอัปปีจัญไร เพราะว่าผลสุดท้ายก็โตสู ซุม